อุปกรณ์ที่ใช้ในงานตีมีดจะมีหลากหลายประเภท เช่น ค้อน มีทั้งชนิดเล็กและชนิดใหญ่ ที่จะเรียกว่า พะเนิน ใช้สำหรับการตีเหล็กขณะเหล็กร้อน คีบจับเหล็ก ใช้ในขณะนำเหล็กไปเผาไฟ เหล็กสกัด ใช้ตัดเหล็กให้ได้ขนาดและรูปทรงตามความต้องการ ทั่ง สำหรับรองเหล็ก และไม้ธรณีสำหรับวางทั่ง ทวาย สำหรับใช้รองตีเหล็กด้ามบ้อง ตะไบ ใช้ตกแต่งคมมีด เตาไฟ สำหรับเผาเหล็กให้แดง และอ่างน้ำ สำหรับการชุบคมมีด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน